เรื่องของแรงงานต่างด้าวกันหน่อยคุณผู้ชมครับล่าสุดเนี่ยกองกำลังเทพสตรีจับกุมแรงงานเป็นแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมาห้ารายนะครับลักลอบเข้าเมืองมาโดยผิดกฎหมายแต่ว่าในข่าวนี้ที่น่าสนใจเนี่ยก็คือมีพระภิกษุสองสัญชาติครับนั่งมาในรถยนต์คันดังกล่าวนี้ด้วยนะครับ กองกำลังเทพสตรีเรียกตรวจรถยนต์กระบะครับที่บริเวณบ้านหินใหญ่อำเภอกระบุรีที่จังหวัดระนองครับภายในรถเนี่ยนะครับด้านหน้าพบนายวันลบภูลบางยุงรวมไปถึงยังมีพระภิกษุชาวเมียนมา นอกจากนี้พบชาวเมียนมาหกรายเป็นชายสามหญิงหนึ่งมีเด็กชายเด็กหญิงนะครับอายุสิบสามปีและแปดปีโดยสารมาด้วยครับทั้งหมดไม่มีเอกสารหนังสือเดินทางติดตัวมาเลยครับเจ้าหน้าที่ทำการสอบสวนพระที่อยู่ในกลุ่มนี้นะครับ ยอมรับบอกว่า เป็นผู้นำพาแรงงานชาวเมียนมาเนี่ยเข้ามาทำงานในฝั่งไทยครับแล้วก็ทำแบบนี้มาแล้วสี่ครั้งครับพระเป็นนายหน้า เป็นผู้นำเข้ามาครับแล้วก็ยังยอมรับว่าได้ค่าตอบแทนเป็นรถยนต์หนึ่งคันจากขบวนการลักลอบขนแรงงานต่างด้าวนายวันลบรับเพียงว่าได้เงินจากพระชาวเมียนมาเนี่ยครับครั้งละ ห้าพัน บาทในการนำแรงงานเข้ามาแล้วก็ไปส่งตามจุดต่างๆทีนี้เจ้าหน้าที่เขาก็ไปตรวจสอบครับไปตรวจสอบใบสุทธิพระแล้วก็บัตรประจำตัวของพระชาวเมียนมารูปนี้ครับส่วนแรงงานทั้งหมดก็คุมตัวส่งพนักงานสอบสวนนะครับดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีนะครับ ก็มีการแต่งตั้งนะครับพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับเป็นประธานคณะทำงานประสานและก็ติดตามงานเรื่องของการ ดูแลป้องกันปราบปรามเกี่ยวกับการค้ามนุษย์เนี่ยนะครับให้บิ๊กโจ๊กดูแลด้านการป้องกันปราบปรามการค้ามนุษย์ก็เห็นชอบด้านพรกแก้ไขเพิ่มเติมพรบป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ครับเพื่อนำทรัพย์สินที่อายัดในความผิดเกี่ยวกับการค้ามนุษย์เข้ากองทุนป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ครับแล้วก็มีการจัดตั้งศูนย์คัดแยกผู้เสียหายขึ้นครับเพื่อแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นแล้วก็ต้องบังคับใช้กฎหมายอย่างเด็ดขาดเคร่งครัดต่อผู้กระทำความผิดทุกคนไม่มีข้อยกเว้นนะครับโดยเฉพาะการเอาผิดกับเจ้าหน้าที่รัฐที่เข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องพัวพัน ยืนยันชัดเจนบอกต้องดำเนินคดีสถานหนักเท่านั้นนะครับ